จัดดอกไม้โทนสีสบายตากันนะคะ อันดับแรกก็ต้องแช่โอเอซิสก่อนนะคะ โอเอซิสอย่ากดลงไปในน้ำนะคะ แค่ใส่ไปในถังให้มันค่อยๆจมลงไป อาจจะต้องกลับหัวกลับท้ายถ้าถังที่เราแช่มันไม่ใหญ่พอนะคะ แต่ถ้ามันจมลงไปหมดทั้งก้อนแล้วก็คือมัน ดูดน้ำได้เต็มที่แล้วค่ะ รื้อของเก่าออกนะคะ ไหนที่มันยังสีสวยอยู่ฝนก็จะไปทำแห้งค่ะ
แต่ติ๊ดนี้ก็ทำแห้งสวย อันไหนที่เก็บทำแห้งได้ฝนก็จะเก็บนะคะ เพราะว่าเสียดายของ แล้วดอกไม้ที่ฝนซื้อฝนก็พยายามจะซื้อที่มันทำแห้งได้นั่นแหละ ก็จะมีดอกไม้ที่ทำแห้งไม่ได้แต่ดอกสวยซื้อมาแซมกันอะไรประมาณนั้นอะ แต่ได้ได้แห้งมาสวยมากนะคะ สวยอยู่หลายปีเลยแหละ ตัวนี้จะเอาสีเรียบๆนะคะ สีเรียบๆดูสบายตา ไม่หวือหวามาก อันนี้เป็นลูกของยูคาลิปตัส กุหลาบ spray rose นี่มาก้านยาวอย่างนี้เลย แต่ฝนไม่ได้ใช้ก้านมันฝนก็จะตัด เพราะว่าฝนจะลองเอาไปชำดู ปกติกุหลาบอะไรเขาเรียกอะไร spray rose พวกกุหลาบพวงอ่ะมันจะติดง่ายไง จะแค่ตัด ตัดใหม่ตัดใหม่ แล้วก็จะไปแช่น้ำไว้ก่อน เผื่อมันออกรากก็จะไปปลูก ไปแล้ว